เอาล่ะครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม ตอนนี้นะครับเราเนี่ยได้ไปอยู่ในช่อง Dino Channel นั่นเองนะฮะ ซึ่งในวันนี้เนี่ยเราเนี่ยได้มาอยู่ใน map Super Box Siege Defense นั่นเองนะฮะ ก็คือมันเนี่ยอัปเดตใหม่แล้วนั่นเองนะฮะ คือเอาจริงๆมันก็อัปเดตตั้งแต่ประมาณวันพุธพฤหัสแล้วนะครับแต่ว่า ผมเนี่ยเพิ่งได้มาอัดคลิปนั่นเองนะฮะ ก็คือตอนนี้เนี่ยเราเนี่ยได้มาอยู่ในโหมดแชมเปี้ยนนั่นเองนะฮะก็คือเป็นโหมดด่านนั่นเองนะฮะ ก็คือ ผมเนี่ยจะไม่ ผมเนี่ยไอพวกด่าน0 ถึง 3เนี่ย ฮะเดี๋ยว0ไม่มีนี่หว่า1 ถึง 3เนี่ยเดี๋ยวผมเนี่ยค่อยสอนคลิปหน้านะครับ ผมเนี่ยจะมา วิธีสอนวิธีการผ่านด่านที่4ก่อนนะฮะ ก็คือจะเป็นด่านที่มีปัญหากันมากที่สุดนั่นเองก็คือเราเดี๋ยวจะ เอาแบตไปปลดล็อกไอ้เจ้า Advanced Telescope นั่นเองนะฮะ ก็คือเดี๋ยวผมเนี่ยจะข้ามเนื้อเรื่องไปเลยนะฮะเพราะว่าผมเนี่ยขี้เกียจไปนะ ให้เราเข้าไปนะฮะ เราก็จะเจอกับพระพุทธเจ้าแฮ่ไม่ใช่นะฮะ ก็คือเราเนี่ยจะเจอกับ Holy Skibidi Toilet นั่นเองนะฮะจากตอนที่10ของคุณ DaFuqBoom นั่นเอง วิธีการเล่นเนี่ยให้เราฟาร์มกับพวกตัวนี้ไปก่อนนะฮะ ให้ได้25เหรียญนะฮะ เราพยายามจุกไว้ให้ดีนะฮะ รถจุกไว้นะฮะ ให้เราเนี่ยมาซื้อเป็นปืนนี้นะฮะ อุ้ย ให้เราเนี่ยซื้อเป็นปืน rocket นะฮะ วิธีการผ่านเนี่ยให้เรายิงขอแค่เราเนี่ยยิงแม่นๆก็พอเลยนะฮะ อุ้ย เรียบร้อยฮะแตก นัดเดียวจ่อนะฮะบอกเลยฮะ โอ้ ผมกะจะให้มันออกมานะฮะ เอาจูไว้นะฮะ เฮ้ย หลบไว้หลบไว้หลบไว้หลบหลบ นี่นะฮะ อีกแค่2นัดนะฮะก็จะตายเลยนะฮะ จูไว้นะฮะจูไว้ เราเอาชัวร์ดีกว่านะฮะ อุ้ย แค่สองนัดก็พอนะฮะแตกแล้วเรียบร้อยนะฮะมันนี่คือวิธีการผ่านที่ง่ายที่สุดแล้วนั่นเองนะฮะ แล้วมันก็จะบ่นอะไรของมันไม่รู้นะฮะก็คือเป็นภาษา Skibidi Toilet นั่นเองนะฮะ เดี๋ยวข้ามไปเลยดีกว่านะฮะ ไป เราก็ผ่านแล้วนะฮะเรียบร้อยนะฮะเดี๋ยวเราจะไปดู skill ของ Advanced Telescope นั่นเองนะ ก็คือราคาจะอยู่ที่500 point นั่นเองนะก็คือจะอยู่ใน tier 1ซึ่งมันมีแค่2 skill นะฮะก็คือเป็น skill slide กับ skill dash นั่นเองนะฮะ อันจริงๆเนี่ยมัน เป็นอาจจะเป็นตัวที่ไม่ค่อยดีมากเท่าไหร่นะฮะแต่ว่า ก็คือมันแบบดีสำหรับผู้เล่นใหม่นะฮะ เพราะว่าไอ้ปืนเขียวเนี่ยบอกเลยนะฮะเป็นปืนที่ค่อนข้างโกงพอสมควรเลย มาเดี๋ยวไปรีวิวปืนเขียวกันดีกว่านะฮะก็คือเป็นปืนที่อัปเดตใหม่นั่นเอง เดี๋ยวผมเนี่ยจะลองกับเจ้า Defender Box ดีกว่านะฮะ ซึ่งวิธีการใช้ skill เนี่ยก็คือเราเดี๋ยวต้องกดไปที่คอยนั่นเองนะฮะ แล้วก็ให้เรากดยิงนะฮะ ก็คือ damage เนี่ยโอ้ damage ลดไปเยอะเลยนะฮะก็คือ damage แรงใช้ได้เลยนะฮะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็คือมันเนี่ย rework Skibidi Toilet เกือบทุกตัวเลยฮะก็คือเป็นอัปเดตใหม่นั่นเองนะฮะ เหรียญเนี่ยมันจะคอยรีเรื่อยๆนะฮะ โยนเหรียญไปอีก บอกเลยฮะ damage โคตรแรงนะฮะ ถือว่าใช้ได้เลยนะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็มีเพียงเท่านี้นะครับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อที่ผมนะฮะ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนั่นเองนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ